สวัสดีครับชาวไทยเนื่องจากคนไทยเข้าใจผิดนะครับเข้าใจว่าต้น ดอกอันนี้เป็นดอกสาระเข้าใจว่าต้นไม้เนี่ยเป็นต้น สาระที่พระพุทธเจ้า ประสูติแล้วก็ปรินิพพานใต้ต้นสาระนี้แต่ไม่ใช่ต้นนี้มันเป็นต้นลูกระเบิดนี่ฮะลูกระเบิดนะลูกระเบิดสมัยโบราณนะฮะ อ่าเป็นลูกหินที่กลมใส่เข้าไปแล้วก็ยิงกัน อันนี้เป็นความเข้าใจผิดของคนไทย ที่เข้าใจว่าพระพุทธเจ้า อ่าประสูติและปรินิพพานใต้ต้นสาระนี้ แต่จริงๆเป็นคนละต้นกัน อ่าคนละต้นกันนะฮะอ่าไม่ใช่ต้นแบบนี้ ก็เหมือนเราเข้าใจว่า ประเทศเราเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่จริงๆเราเป็นประเทศเผด็จการนั่นเหมือนกันเพราะนั้น แก้ไข ปรับ ให้ถูกต้องเสีย ทีนี้ประเทศไทยเนี่ย ใช้หลัก ใช้ลัทธิรัฐธรรมนูญทำให้เรา สร้างประชาธิปไตยกันไม่ได้ ได้เต็มร้อยไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง เราทำได้เต็มที่แค่ ครึ่งหนึ่งเพราะนั้นประเทศไทยก็เป็นประเทศ ประชาธิปไตยครึ่งใบที่เราพูดกันนั่นแหละครับ ไม่เต็มใบครึ่งใบทีนี้พอครึ่งใบเนี่ย มันเป็นปัญหาเลยครับเพราะว่าอีกครึ่งหนึ่งมันเป็นเป็นเผด็จการ มันไม่ควร เพราะเราประกาศแล้วเป็นประเทศประชาธิปไตยแต่ทำไมมีเผด็จการอยู่ตั้งครึ่งหนึ่งมันก็ ขัดแย้งย้อนแย้งกันนั่นเองเพราะฉะนั้น ผมมาขายธง นะผมมาขายธงเลยนะธงระบอบใหม่ ที่มันที่ท่านจะได้ประชาธิปไตยเต็มรูปเลย นอกจากได้เต็มร้อยแล้วยังได้ยกระดับเป็นประชาธิปไตยแบบชั้นสูงเลย เป็นชั้นสูงเลยนะฮะซึ่งดีกว่าชั้นชั้นล่างที่ใช้กันอยู่เนี่ย ทุกวันนี้เราใช้ประชาธิปไตยชั้นล่างกันนะครับ ล่างกับสูงนี่มันต่างกันตรงที่ระบบการค้า เหตุที่เป็นชั้นล่างประชาธิปไตยชั้นล่างก็เพราะว่า ใช้ระบบการค้าทุนนิยมนั่นเอง นะทุนนิยมเนี่ย มันสร้างชนชั้นสองชนชั้นรวยผูกขาดกับจนผูกขาดซึ่งประเทศไทยเป็นอยู่แล้วทั่วโลกก็เป็น ประเทศไทยเป็นหนัก เพราะประเทศไทยนี่ความเหลื่อมล้ำสูงก็มาจาก เรา ทำกันไม่เป็นผู้ปกครองทุกคณะทำไม่เป็นนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นผมจึงมาประกาศขายธงชาติ ให้ขายธง ระบอบธรรมาธิปไตยนะ เพื่อให้ คนไทย เอาไปใช้ติดทั่วบ้านทั่วเมือง เพื่อประกาศ ให้รับรู้กันว่า ประชาชน ปฏิวัติประเทศไทยไปเรียบร้อยแล้วทางใจนะทางใจปฏิวัติเรียบร้อยด้วยการติดธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง เราไม่ใช้ประชาชนชั้นล่างแล้ว เพราะประชาชนชั้นล่างเนี่ย ตัวประเทศเราก็ยังไม่ได้ใช้ไอ้ชั้นล่างเต็มร้อยเลย ได้แค่ครึ่งหนึ่งอะ ที่เราใช้อยู่ทุกวี่วันเนี่ยประชาธิปไตยครึ่งใบยังไม่เต็มร้อยเลย และไอ้ประชาธิปไตยครึ่งใบเนี่ยดันเป็นประชาธิปไตยปลอมอีกค่ะไม่ใช่ประชาธิปไตยจริงนะครับ นอกจากได้ครึ่งหนึ่งแล้วยังเป็นของปลอมอีก เนี่ย มันจึง นะประชาชนเข้าใจนะที่ผมอธิบายเราจึงเป็นประเทศที่แบบ เราเจริญก็จริงทันสมัยจริงแต่ว่ามันเป็นทันสมัยของนายทุน นายทุนมั่งคั่งแต่ประชาชนจนจนลง เอาก็ดูได้จากบัตรสวัสดิการคนจนคนจนมากยิ่งขึ้นต่อไปก็จะมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหลักเด่นของทุนนิยมคือสร้างคนจนมากขึ้นแล้วก็สร้างคนรวยรวยยิ่งขึ้น เพราะว่าคนรวยจะรวยมากยิ่งขึ้นก็ต้องคนจนก็ต้องมีมากขึ้นมันเป็นกฎมันเป็นคู่กันมันเป็นของคู่กัน อ่าคุณจะรวยได้ไงถ้าไม่มีคนจน คุณต้องมีจนมีทาสที่ผลิตสินค้าทำให้คุณมั่งคั่งอ่ะเออก็เรียกเขาเรียก ไอ้ถ้าพูดแบบตรงๆภาษาชาวบ้านเห็นชัดๆเห็นชัดๆเลยนะตรงๆเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆคือว่า นี่คือระบบปล้นคนจนเออพูดง่ายๆระบบทุนนิยมก็คือระบบ คนรวยปล้นคนจน อันนี้เขารู้กันทั่วโลกอยู่แล้วอยู่รู้อยู่แล้วนะแต่ว่าเขาไม่มีทางไปทางออกไงไม่รู้จะไปทางไหนก็จำยอมอยู่ นะเหมือนประชาชนทุกคนจำยอมต้องทำงานเช้าไปเย็นกลับต้องทิ้งลูก ลูกน่ารักเล็กๆก็ทิ้งไว้ต่างจังหวัดแล้วตัวเองก็เข้ามาในเมืองขาย แรงงานเนี่ยไม่สังคมมันผิดเพี้ยนหมดมัน มันทำลายสังคมหมดทำลายความสัมพันธ์ภายในครอบครัวทำลายศักดิ์ศรีของเป็นมนุษย์มนุษย์ก็จะกลายเป็น ศักดิ์ศรีไม่มีก็กลายเป็นแค่น็อตสกรูคุณตายไปในระบบทุนนิยมคุณก็ตายไปก็ไม่สนใจหรอกแล้วทุนนิยมก็ไม่สนใจในโลกมันจะร้อนแค่ไหนนะ อ่ามันทำลายไปหมดทั้งสิ่งแวดล้อมก็ทำลายด้วยจนกระทั่งต้องมาออกกฎกันเนี่ย นะออกกฎกันต้อง net set zero กันนะใครไม่ทำตามนี่ก็สินค้าขายไม่ได้ก็ถือว่า ก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่า ประเทศไทยตอนเนี้ย เรามีปัญหาที่แก้ไม่ตกแก้ไม่ออกแล้วติดอยู่ในวงจรอุบาทของเรา เดินวนอยู่ในเขาวงกตที่หาทางออกไม่เจอ ผมจึงต้องมาขายธงชาติ ไอ้ขายธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงเพื่อพาประเทศออกจากวงจรอุบาท แล้วไปเป็นประเทศใหม่เลยเป็น เป็นประชาชนชั้นสูงเลย ด้วยระบบระบอบที่มาตรฐานสูงเพราะเรามี super standard ไอ้ super standard เนี่ยมันมีสี่แพลตฟอร์มใน super standard เป็นสี่แพลตฟอร์ม สี่แพลตฟอร์มนั่นแหละเป็นสิ่งที่ประชาชนต้องการนะก็เขาเชิญเข้าเรียนรู้ ในธงประชาธิปไตยชั้นสูงว่าสี่แพลตฟอร์มคืออะไร นะครับ เนี่ยคือ super standard ของประเทศไทย ประเทศจะมี standard ที่สูงกว่ายุโรปอเมริกา นะเนี่ยด้วยสี่แพลตฟอร์มเนี่ย ซึ่งอยู่ในธง ประชาธิปไตยชั้นสูงอ่าเพราะฉะนั้นประชาชนชาวไทยตอนนี้ก็ต้อง ทิ้งประเทศไทย ตัวปลอมที่เราเป็นอยู่นะเพราะว่าเพราะว่าแทนที่เป็นประเทศไทยตัวจริงที่เป็นประชาธิปไตย เต็มร้อยก็ไม่ได้เป็น แถมเป็นประชาธิปไตยปลอมอีกต่างหาก มันก็ทำให้ประเทศเป็นประเทศที่ไม่ใช่ประเทศจริงอ่ะ นะแล้วทำให้ประชาชนก็เป็นคนประชาชน คนไทยตัวปลอมไปด้วย นะคนไทยเริ่มจะแข็งก้าว เริ่มจะไม่ใช่คนไทยแล้วความเป็นไทยก็ค่อยๆหดหายไป นะเพราะฉะนั้น ถึงเวลาที่เราจะต้อง ทิ้งอ่ะกำหนดทิ้งเลยนะทิ้งประเทศไทยที่เป็นมาเนี่ย เพราะมันเป็นของปลอมของไม่ถูกต้องมานาน ประชาธิปไตยก็ไม่ได้เป็น นะ ก็เรียกว่าต้องติดธงประชาธิปไตยชั้นสูงแล้วล่ะเพื่อที่จะได้เต็มร้อย แล้วก็ยกระดับเป็นชั้นสูงขึ้นไปอีก ได้สองเด้งพูดง่ายได้สองเด้งถ้าให้พูดภาษาสมัยใหม่คือเป็นการ ปรับ อัปเดตเวอร์ชันไปสองเวอร์ชันเลยไม่ใช่ทีละเวอร์ชันเวอร์ชันไปทีนึงสองเวอร์ชันไปเลยอ่ะไปก้าวล้ำก้าวหน้าเพราะเราจะเป็นชาติ ต้นแบบของโลกก้าวล้ำก้าวหน้าในยุค เอ ไอ เนี่ย ก้าวล้ำก้าวหน้าอย่างไรก็ไปดูในรายละเอียดของ งาน นะเพราะฉะนั้นผมมาประกาศขายธง นะชาติ ไม่ใช่ขายธง ไม่ใช่ขายธง ธงระบอบตอนแรกเป็นธงก่อนธงระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง เสร็จแล้วไอ้ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงเนี่ย เมื่อระบอบมันเต็มรูปแล้วใช้งานไปแล้วแล้วเปิดเปิดตัวใช้งานไปแล้วเนี่ย อ่าจึงสามารถเรียกได้ว่าเป็น ระบอบ ธรรมาธิปไตย คือคือชื่อคือมันมาพัฒนาจากประชาธิปไตยชั้นล่างนี่แหละครับพัฒนาเป็นประชาชนชั้นสูงด้วยระบบการค้า เมื่อมันเมื่อเราประกาศใช้แล้วระบบมันเดินรันแล้วผลที่ได้เห็นแล้วว่าเออมันเสถียรแล้วมันเป็นประชาชนสูงแล้วอันนั้นแหละจึงเรียกว่า ธรรมาธิปไตยสามารถไปเรียกไปธรรมาธิปไตยได้เพราะมันเลื่อนชั้นแล้วไง มันเลื่อนขั้นไปชั้นสูง มันก็ คนระดับชั้นกับประชาธิปไตยชั้นล่างมันไปชั้นสูงมันเลื่อนชั้นขึ้นไปอ่ะ ไอ้ชั้นที่มันขึ้นไปเนี่ยองค์ประกอบต่างๆที่มันประกอบกันมันสามารถที่จะ เปลี่ยนชื่อใหม่ได้เลยก็เรียกธรรมาธิปไตยนั่นเองนะฮะ พระพุทธเจ้าให้การปกครองไว้สามแนวทางแล้วไงอัตตาธิปไตยโลกาธิปไตยและธรรมาธิปไตยธรรมาธิปไตยเป็นสูงสุดอ่ะเรายกไประดับชั้นสูงเลยเพราะเราไม่อยู่ระดับสองชั้นนี้ละเราสองชั้นมันเป็นระดับ ปกครองแบบเดรัจฉานนะคือหนีเสือป่าจระเข้ไม่ว่าท่านจะไปอยู่อัตตาธิปไตยก็เป็นเผด็จการมาโลกาธิปไตยก็เป็นของนายทุนสองอันเนี้ยมันเป็นหนีเสือป่าจระเข้เป็นระดับเดรัจฉานนะ นะและการเมืองก็จริงเล่นแบบเดรัจฉานไง อ่ะจึงก่อสงครามกันอยู่ตลอด อ่าและรัฐสภาก็ไฟกันในรัฐสภาก็ไฟกันเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ แต่ละคนโอ้เขี้ยวลักดินทั้งนั้น เล่นเกมกันแบบ การเมืองแบบ แบบทุเรศที่เราเห็นกันนั่นแหละครับจนประชาชนเบื่อแสนเบื่อแสนเอือมละอาแต่ก็ไม่มีทางเลือกทางไป ผมจึงมาเปิดทางเลือกใหม่เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยชั้นสูง ซึ่งต่อไปจะเรียกว่า ธรรมาธิปไตยนะครับและธงเนี่ยต่อไปก็จะเสนอ โหวตให้เป็นธงชาติ ใหม่อันใหม่ ธงชาติไทยได้เลยนะจะเสนอประชาชนก็จะโหวตเลือกกันเองว่าเอาเป็นธงชาติไหมนะ หลังจากที่เป็นธงประชาธิปไตยชั้นสูงมาแล้วทำให้เราเกิดประโยชน์ประชาชนได้ เป็นประมุขฝ่ายปกครองคือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตไม่ต้องไปเลือกตั้งอีกแล้วนะ ประชาธิปไตยชั้นสูงนี่คือประชาชน เป็นประมุขคือเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตไม่มีการเลือกตั้งเลือกตั้งอีกแล้วสถาปนาตัวเองเป็น รัฐบาลไปตลอดชีวิต นี่คือประชาธิปไตยชั้นสูงนั่นเองนะครับ เอ่อ เพราะฉะนั้น ก็ของขวัญชิ้นนี้ก็หวังว่าจะถูกใจประชาชน แล้วก็ ตื่นตัวที่จะ ใช้ แล้วก็สั่งยกเลิกของเก่า ที่เป็นอุปสรรคและเป็นปัญหาที่แสนน่าเบื่อเอิมและอา ที่เล่นกันเละเทะอยู่ขณะนี้การเมืองประเทศไทยเพราะฉะนั้นยกเลิกไปเลย เปลี่ยนเป็นมาใช้ประชาธิปไตยชั้นสูงดีกว่า ปีใหม่แล้วก็ควรจะได้ ของใหม่และอย่างเราอยู่ในยุคที่ต้องได้ของใหม่คือยุครอสิบเนี่ยเป็นยุคสกาววิไล ต้องใหม่เอี่ยมอ่องใหม่แวววาวใหม่สุขสกาววิไล เมื่อเราติดตั้งของใหม่ระบบใหม่ระบอบใหม่วิถีใหม่ชีวิตใหม่ super standard ใหม่สื่อสี่แพลตฟอร์มใหม่เนี่ย เป็นของใหม่ทั้งประเทศติดตั้งเข้าไปแล้วเนี่ยของใหม่เนี่ยมันจะทำให้ เกิดยุคศรีวิไลนั่นเองต้องสกาววิไลก่อนแล้วจึงจะไปศรีวิไลนั่นแหละจึงเป็นยุค ของรอสิบที่แท้จริงสมบูรณ์ แต่ตอนนี้ต้องติดตั้งของใหม่ก่อนก็คือระบบระบอบใหม่นั่นเองก็คือระบอบประชาธิปไตยชั้นสูง เป็นทางเลือกใหม่ที่ท่านปกติไม่มีทางเลือก ท่านก็ต้องอยู่ในระบอบ นี้ไป ชั้นล่างนี่ไปถึงยี่สิบปีตามที่รถแบบหนึ่งทำไว้ผมสร้างรถแบบสอง ภายในสองปีท่านก็ได้ ระบอบใหม่แล้วได้ปกครองตนเองแล้วแต่ในช่วงสองปีเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายซึ่งเป็นช่วงเปลี่ยนถ่ายนี้จะมีรัฐบาลเฉพาะกาลเกิดขึ้น และรัฐบาลเฉพาะกาลเนี่ยเกิดจากขบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองอ่าเพราะว่าต้องใช้สูตรพระเจ้าตากในการสร้างราชธานีใหม่เป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ในยุค เอ ไอ นะสมัยก่อนก็เรียกว่าราชธานีใหม่สมัยนี้ต้องเรียกว่าชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ นี่คือบทบาทของประเทศไทยซึ่ง เดินตามรอยพระเจ้าตากหนึ่งนั่นเองเพราะนั้นก็จะเกิดกระบวนกู้ชาติพระเจ้าตากสองในยุค เอ ไอ อีกทีหนึ่ง จะต้องมีการกู้ชาติแล้วก็มีการสร้างชาติไทยเป็นชาติมหาอำนาจอีกสิบปีนะสิบปีเสร็จแล้วก็จะครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีที่ประเทศไทยเปลี่ยนการปกครองมานะครับ ประเทศจีนเขาครบรอบหนึ่งร้อยปี ไปเมื่อปีที่แล้วเนี่ยแล้วก็เป็นชาติมหาอำนาจเบอร์สองอีกสิบปีก็จะเป็นชาติมหาอำนาจเบอร์หนึ่ง ส่วนประเทศไทยนี่หลงทางมาเก้าสิบปีหรือเวลาสิบปีก็จะครบรอบหนึ่งร้อยปีเพราะฉะนั้นสิบปีที่เหลือนี่แหละครับสองปีเป็นการกู้ชาติอีกแปดปีนั้นจะเป็นการปกครองที่ประชาชนปกครองตนเองไปสองสมัยก็เป็นสมัยละสี่ปีก็เป็นแปดปีก็ครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดีนั่นแหละประกาศเป็นชาติมหาอำนาจด้านซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงเลย อ่ะ เราก็จะเป็นเช่นนั้นแต่การจะเป็นเช่นนั้นได้ก็ต้องวางรากฐานตั้งแต่บัดนี้ ในปีสองห้าหกหกนี่แหละครับ วางกันได้เลยโดยการซื้อ สองขวานของผมซึ่งจะมีธง ระบอบประชาธิปไตยสูงไปติดทั่วบ้านทั่วเมืองแจ้งให้ บ้านเมืองทั้งหลายได้รับรู้รับทราบ นะหรือหน่วยงาน องค์กรใดๆเอาไว้ติดด้วยเหมือนกันเป็นการรณรงค์อ่ะติดเพื่อรณรงค์ที่จะใช้ประชาชนชั้นสูง ไม่ใช้ประชาประชาชนชั้นล่างแล้วซึ่งเป็นประชาชนไปครึ่งใบจะเอามาทำไม เอามาก็มีล้วนจะมีปัญหาไม่รู้จบประเทศไทยแล้วก็เล่นการเมืองกันแบบ จบพอกันทีไอ้ประชาธิปไตย ปลอมเป็นประชาธิปไตยปลอมแล้วยังครึ่งใบอีก <laughs> เราไม่ใช้แล้วนะจบกันได้แล้วนะประชาชนพอกันทีประกาศให้รู้ด้วย ธง ประชาธิปไตยชั้นสูงติดทั่วบ้านทั่วเมืองแค่เนี้ย แล้วก็ส่งใบแสดงเจตจำนงซึ่งมันมีอยู่ในกล่องเวลาท่านซื้อกล่องของขวัญไปจะมีทั้งสัญลักษณ์ธงอยู่ในรูปของหมวกก็ได้เสื้อก็ได้กระเป๋าก็ได้หรือเป็นธงล้วนๆเลยก็ได้ท่านก็จะเลือกเอาเอาแบบไหนแบบอย่างไรอย่างใดอย่างหนึ่ง เสร็จแล้วก็จะมีใบแสดงเจตจำนงอยู่ในนั้น ใบแสดงเจตจำนงนั่นแหละ ท่านเป็นคำสั่งของท่านที่ท่านจะสั่งให้เปลี่ยนเพราะในใบแสดงเจตจำนงจะบอกว่าทำอะไรในเจตจำนงนั้นเป็นการเปลี่ยนระบบระบอบสร้างประเทศไทยใหม่เป็นชาติมหาอำนาจนะอยู่ตรงนั้น นะแล้วก็จะมี ไอ้ผังผัง ผังที่ท่านจึงดูแล้วจะเข้าใจว่าระบบระบอบการปกครองเป็นยังไงซึ่งผมจะอธิบายในคลิปวิดีโอท่านก็ดูคลิปวิดีโอประกอบกับผังก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันธิปไตยก็จะกลายเป็นคนไทยตัวจริงที่เป็นโสดาบันธิปไตยที่เป็นผู้ที่พร้อมจะปกครองตนเองท่านก็จะกลายสถานะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองทุกวันนี้ท่านเป็นผู้ไม่รู้ไม่ตื่นนะแล้วก็ไม่ค่อยเบิกบานเพราะมองไปทางไหนประเทศติดขัดไปหมดเลยเด็กรุ่นใหม่ยิ่งไม่พอใจอย่างยิ่งเลยอยากจะหนีจากประเทศไทยไปอยู่ประเทศอื่นเห็นไหมไม่เบิกบานเลย หดหู่กันหมด เพราะฉะนั้น ก็จะต้อง เลิกจากเป็นผู้ ไม่รู้ นะไม่ตื่น แล้วไม่เบิกบาน แล้วไม่ปกครองตนเองนะเพราะว่า โสดาบันธรรมาธิปไตยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานผู้ที่จะปกครองตนเองอ่ะอ่าท่านจะมาปกครองตนเองโดยไม่มีเลือกตั้งอีกแล้วนะท่านเป็นรัฐบาลไปตลอดชีวิตเลยสถาปนาตัวเองเป็นประมุขฝ่ายปกครองเนี่ย มันอยู่ใน ประชาธิปไตยชั้นสูงอ่ะอ่าทำไว้ให้เรียบร้อยแล้วอยู่ในใบแสดงเจตจำนงนั่นเอง ท่านก็สั่งซื้อของขวัญนี้ก็จะได้ธงสัญลักษณ์ ระบอบประชาธิปไตยชั้นสูงแล้วก็ใบคำสั่ง ของท่านเป็นใบแสดงเจตจำนง ศักดิ์สิทธิ์กว่าบัตรเลือกตั้งอีกใบแสดงเจตจำนงเนี่ยนะแล้วก็ไปประกาศ ส่งมาสี่สิบล้านเสียงที่ขบวนกู้ชาติประจักษ์สองและขบวนกู้ชาติประจักษ์สองก็นำไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง ไอ้ความมั่นคงไม่ใช่ต้องประกาศ เพื่อปราบปรามคนนั้นคนนี้อย่างที่ทหารเขาประกาศใช้นะอันนั้นเป็นความมั่นคงของทางด้านทหาร ทางด้านทีนี้ความมั่นคงมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ตรงนั้นความมั่นคงนี่แม้แต่คุณจนนี่ก็เป็นความไม่มั่นคงของประชาชนความจนหรือมีโรคภัยเข้ามาภัยพิบัติเข้ามาก็ต้องประกาศความมั่นความไม่มั่นคงของประชาชนนะ ความมั่นคงมีตั้งหลายด้านหลายอย่าง ทีนี้ประชาชนถูกกลุ่มเราถูก คุกคามจนกระทั่งไม่มีศักยภาพที่ แข็งแกร่งแข็งแรงเป็นความไม่มั่นคงของประชาชนนะ เจ้าของหน้าที่ตายไม่มั่นคงแล้วก็เลยประกาศใช้กฎหมายความมั่นคงของเจ้าของหน้าที่ตายไปทำให้มันมั่นคงซะมันจะมั่นคงได้ก็ต้องต่อเมื่อเป็นระบอบการปกครองใหม่ที่ประชาชนไปปกครองตนเองดูแล ทุกอย่าง ประเทศเองด้วยตัวเองนี่แหละมันจึงจะเป็นความมั่นคงที่แท้จริงประชาชน ประกาศกฎหมายความมั่นคงเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับประชาชน อันนี้แหละเป็นกฎหมายอย่างนี้ไม่ใช่กฎหมายความมั่นคงผูกขาดอยู่แต่ทหารทำอย่างเดียวต้องคอยปราบคนนั้นตรงนี้ อันนั้นมันเรื่องโบราณโบราณที่ท่าน เข้าใจผิดกฎหมายความมั่นคงมีได้ทุกอย่างทุกชนิดอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เกิดไม่ความไม่มั่นคงประกาศได้หมด นะแล้วเข้าใจแจ่มแจ้งนะเพราะฉะนั้นเมื่อประกาศไปแล้วเนี่ย กฎหมายความมั่นคงมันศักดิ์สิทธิ์กว่ารัฐธรรมนูญเมื่อประกาศรัฐธรรมนูญตกไปเลยรัฐธรรมนูญปีหกสิบตกตกไปรัฐบาลตู่ก็หายไปเลยโดยอัตโนมัติไม่ต้องไปด่าไปว่าไปไล่เขาไม่ต้องเผาบ้านเผาเมืองเพื่อจะไล่รัฐบาลตู่ไม่ต้อง นะไม่ต้องไปทำตามไอ้พวกม็อบทั้งหลาย ผมเป็นไทยเงียบไม่เคยไปร่วมชุมนุมสุมนิสากับกลุ่มใดสีแดงสิ้น มาประกาศตรงนี้เพื่อจะสร้างประเทศไทยใหม่และประกาศไปยังกลุ่มม็อบม็อบพรรคทั้งหลายนะประกาศให้ท่านทิ้งอุดมการณ์เก่าเลยเพราะมันเอามาใช้ไม่ได้ มันพาประเทศออกจากวงจรอุบาทไม่ได้ท่านทำยังไงก็วนอยู่ที่เดิมอ่ะ วนม็อบไม่มีทางที่จะล้มรัฐบาลได้จำไว้มันก็วนอยู่ที่เดิมมันไม่แค่ แค่เหมือนยุงกัดคันๆอ่ะ อ่ะ <laughs> มันมันมันไม่สามารถจะทำให้เสียชีวิตได้เออ เอาแต่ถ้าเรื่องของผมเนี่ย เสียชีวิตเลยหมดสิทธิ์เลย มาอย่างนี้เลยนะ มันคนละเพราะนี่ประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงอ่ะมันรุนแรงมันทำให้รัฐธรรมนูญตกไปเลยเอาอย่างนี้ รัฐธรรมนูญตกต่ำสักกว่าแล้วเสียงประชาชนมาสี่สิบล้านเสียงก็มากกว่ารัฐธรรมนูญรัฐธรรมนูญมาแค่สิบหกล้านเสียง ประชาชนส่งมาสี่สิบล้านเสียงเนี่ย แล้วส่งมาก็มีเงินมากมายที่ใครมาร่วมสถานมีแต่เงินความมั่งคั่งมากมายเกิดขึ้น ท่านเข้าดูแล้วกันท่านจะพบว่าโอ้โหเงินเยอะแยะมากมายเลย นะอย่างน้อยในที่นี่เตรียมทุนสำรองให้กับประชาชนคนละสี่ล้านและสิบหกล้านทำอย่างไรจะได้นี่แหละครับก็เข้ามาสิครับที่นี่ ทำเตรียมไว้ให้แล้ว พูดง่ายความมั่งคั่งในโลกก็คือเหมือนมีทรัพยากรมีแก้ว แก้วแหวนเงินทองมีเพชรมีพลอยมีแร่มีแร่มีอะไรที่มันมันมีอยู่แล้วในโลกใบนี้แต่ทำอย่างไรจะไปไปพบไปเจอไปเอามาใช้มาแปรรูปได้ก็ต้องเข้าดูในคลิปผมก็จะเกิดปัญญาเป็นโสดาบันไปก็จะเห็นระบบเลยเราจะเอายังไงทำยังไงเราจึงจะได้ เออของมันมีอยู่แล้วจะทำไงอ่ะ ถ้าเขาบอกประชาชนเนี่ยจะได้อยู่แล้วสิบหกล้านจะทำยังไง เออมันมีอยู่แล้วทำไงประชาชนปกครองตนเองได้ ระบบระบอบมันก็มีผมออกแบบไว้ให้แล้วก็ไปทำตามนั้นสิเนี่ยท่านก็จะได้เนี่ย มันมีอยู่แล้วนะเออแต่ไม่ท่านต้องลงมือทำด้วยตัวเองเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญทุกท่านสั่งซื้อ ของขวัญ ธงประชาธิปไตยชั้นสูง เพื่อประกาศแจ้งแล้วส่งใบแสดงเจตจำนงเป็นคำสั่ง สั่งให้เปลี่ยนระบบระบอบ นะฮะรัฐธรรมนูญก็ตกไปเนี่ยพอส่งมาสี่สิบล้านเสียงเนี่ยขบวนกู้ชาติจากสองนำมาประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคงรัฐธรรมนูญก็ตกรัฐบาลตู่ก็หายเนี่ยแล้วประชาชนก็ มาดูแลประเทศเองขบวนกู้ชาติจากสองก็จะทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลดูแลไปสองปีนะเพื่อเปลี่ยนถ่ายประเทศจากประเทศไทยตัวปลอมไปสู่ประเทศไทยตัวจริง ก็ นี่แหละครับ จึงจะได้เป็นประเทศตัวจริงและท่านจะได้อำนาจสูงสุด เป็นผู้ปกครองตนเองเลย นะเพราะนั้นต้องทำตัวให้เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่จะปกครองตนเองเพราะฉะนั้นผู้รู้ก็คือรีบดูคลิปวิดีโอผมมันจะเป็นผู้รู้ก็จะเป็นระดับโสดาบันธิปไตยเลยอ่ะ ผู้ตื่น ตื่นมาแล้วครับว่าโอ้ เราจะเป็นชาติใหม่มหาอำนาจใหม่แล้วต้องตื่นตัวที่จะ ก่อร่างสร้างประเทศใหม่นะเป็นผู้เบิกบาน ท่านเห็นเส้นทางเดินตลอดท่านมองทะลุปูโป่งเห็นแล้ว แจ่มใสเบิกบานได้มีกำลังใจที่จะทำพัฒนานะเป็นผู้เบิกบานไม่เครียดแล้ว แล้วก็เป็นผู้ปกครองตนเองนะนั่นแหละครับ โสดาบันธรรมาธิปไตยเอาละผมอธิบายมานี้เป็นการเกริ่นแรกก่อนต่อไปนี้ขอเชิญดูคลิปอื่นต่อไปเพื่อเสริมความเข้าใจ เดิมที่ผมอธิบายอยู่ตอนนี้ให้เข้าใจยิ่งขึ้นชัดเจนยิ่งขึ้นก็ขอเชิญเข้าเรียนรู้คลิปอื่นไปต่อไปครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ